บทสรุปหนังสือ SWITCH กดปุ่มเปลี่ยนแปลง โดยชิปและแดนฮีทในทุกการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก เปลี่ยนอาชีพ เลิกนิสัยแย่ๆ หรือแม้แต่การสร้างวัฒนธรรมองค์กร มักมีจุดที่เรารู้ควรทำอะไร แต่กลับทำไม่ได้สักที ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ ไม่ใช่เพราะเราไม่พยายาม แต่เพราะบางอย่างในตัวเรายังไม่ขยับไปพร้อมกับความตั้งใจ หนังสือ SWITCH จึงตั้งคำถามสำคัญว่า อะไรคือเบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง และเราจะเปลี่ยนแปลงตนเองหรือคนอื่นอย่างยั่งยืนได้อย่างไร ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังคนขี่ช้างและเส้นทาง ผู้เขียนใช้ภาพเปรียบเทียบอันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากในการอธิบายว่า จิตใจของมนุษย์ เปรียบเหมือนการเดินทางของสามองค์ประกอบ หนึ่ง คนขี่ คือตัวแทนของเหตุผล การวิเคราะห์ การวางแผนและความตั้งใจ สอง ช้าง คือตัวแทนของอารมณ์ ความกลัว ความอยาก ความเฉื่อยและพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ สาม เส้นทาง คือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ ระบบที่สนับสนุน หรือขัดขวางพฤติกรรมของเรา ถ้าคนขี่อยากไปทางหนึ่งแต่ช้างไม่อยากขยับ หรือเส้นทางเต็มไปด้วยหลุมบ่อ การเปลี่ยนแปลงก็จะล้มเหลวตั้งแต่เริ่ม หลักสามประการของการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง สั่งการคนขี่ คนขี่ชอบวิเคราะห์ คิดเยอะและลังเล หน้าที่ของเราคือให้ทิศทางที่ชัดเจน เพื่อให้เขาไม่มัวแต่คิดวนไปวนมา เทคนิคที่ใช้ได้ผลเช่น หาแสงสว่างในความมืด แทนที่จะเริ่มจากปัญหา ให้เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ และขยายผล ตั้งเป้าหมายเล็กที่จับต้องได้ เช่นเขียนบันทึก ห้า นาทีต่อวัน แทนเขียนหนังสือให้จบ ใช้ภาษาชัดไม่คลุมเครือ เช่น กินผักตอนมื้อกลางวันทุกวัน ดีกว่ากินให้เฮลตี้ขึ้น สอง กระตุ้นช้าง ช้างคืออารมณ์ ถ้าไม่รู้สึกว่าอิน หรืออยาก ต่อให้มีแผนดีแค่ไหนก็ไม่ขยับ เทคนิคที่ใช้ได้ผลเช่น แตะหัวใจไม่ใช่แค่เหตุผล ใช้เรื่องเล่า ภาพจำ หรือแรงบันดาลใจเพื่อจุดไฟในใจ ทำให้เป้าหมายรู้สึกง่ายและเป็นไปได้ คนเราจะไม่กลัวสิ่งที่รู้สึกว่า ฉันก็ทำได้ ให้รางวัลเล็กๆ ระหว่างทางเพื่อให้ช้าง รู้สึกภูมิใจที่ได้ก้าวไปข้างหน้า ความรู้สึกคือพลังขับเคลื่อนที่ใหญ่กว่าความคิด สาม จัดการเส้นทาง แม้จะมีคนขี่ที่มีเป้าหมายและช้างที่มีกำลังใจ ถ้าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ความซับซ้อน หรืออุปสรรค สุดท้ายก็จะเลี้ยวกลับหรือหลงทาง เทคนิคที่ใช้ได้ผลเช่น จัดสภาพแวดล้อมให้เปลี่ยนง่าย เช่นเก็บมือถือไว้ในห้องอื่นถ้าอยากอ่านหนังสือ ออกแบบนิสัยอัตโนมัติ เช่นตั้งเตือนออกกำลังกายตอนเช้าไว้ล่วงหน้า ให้ตัวเลือกน้อยลง ยิ่งเลือกเยอะ ยิ่งลังเลเช่นเตรียมชุดทำงานไว้ล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ ตัวอย่างจริงจากหนังสือ มีเคสหนึ่งที่โด่งดังมากในหนังสือ คือการเปลี่ยนพฤติกรรมของครอบครัวในเวียดนามให้กินอาหารที่ดีขึ้น แทนที่จะบอกว่าห้ามกินสิ่งนี้ นักพัฒนาเลือกชี้ให้เห็นครอบครัวบางบ้านที่ลูกสุขภาพดี เพราะมีอาหารที่หาได้ง่าย เช่นตับ ไข่และผัก แล้วใช้สิ่งนั้นเป็นโมเดลให้คนอื่นเลียนแบบ สิ่งนี้เป็นการสั่งการคนขี่ด้วยข้อมูล กระตุ้นช้างด้วยภาพของเด็กแข็งแรง และจัดเส้นทางด้วยการแนะนำสูตรอาหารที่ทำง่ายและต้นทุนต่ำ สารสรุปจากหนังสือ อย่าคาดหวังว่าช้างจะเดินได้เอง หากเส้นทางยังขรุขระ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องเข้าใจคนมากกว่าบังคับคน ชัยชนะของการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้อยู่ที่ความเข้มแข็งของคนขี่ แต่อยู่ที่การเดินทางที่ทั้งคนขี่ และช้าง เห็นพ้องต้องกันและเส้นทางนั้นก็พาเขาไปอย่างราบรื่น บทสรุป SWITCH ไม่ใช่แค่หนังสือด้านจิตวิทยา แต่มันคือคู่มือเปลี่ยนชีวิตที่เข้าใจมนุษย์ในระดับลึก หากวันนี้คุณกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ปรับนิสัย หรือแม้แต่พยายามชักจูงให้ใครบางคนเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆ อย่าใช้แรงบังคับเพียงอย่างเดียว แต่จงใช้กลยุทธ์เปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยความเข้าใจในสามพลังสำคัญ เหตุผล อารมณ์ สภาพแวดล้อม เมื่อคุณเข้าใจจิตใจของทั้งคนขี่และช้าง และจัดทางเดินให้เหมาะสม การเปลี่ยนแปลงจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของหนังสือ SWITCH กดปุ่มเปลี่ยนแปลง